สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลวันนี้เป็นวันเสาร์สบายๆนะครับมิสเตอร์ชลก็ ไปเยี่ยมไปเยียนนะครับบางทีแฟนๆของช่องมิสเตอร์ชลเนี่ย ฝากให้ หากล้วยไม้ให้นะครับก็ไปหา คนรู้จักสบายๆตามสวนกล้วยไม้ มาเจอเจ้าตัวนี้ครับม้าวิ่งกำลังบานโอ้โหเป็นดงเลยสวยงามมากๆก็อดที่จะถ่ายทำนะครับมาฝาก แฟนๆไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ สุดยอดครับเวลามันบานพร้อมๆกันเนี่ยก็เป็นกล้วยไม้อีกตัวนึงครับตระกูล Doritis ซึ่ง ถือว่าเป็น สกุลเล็กๆนะครับมีอยู่ไม่กี่ชนิดนะแต่ว่ามีบทบาทมากนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ย ก็มี ความสำคัญ กับกล้วยไม้ชนิดนี้มากนะครับก็เป็นแหล่งกำเนิดของกล้วยไม้ชนิดนี้ โดยเฉพาะเจ้า Doritis pulcherrima ก็ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นลูกหลานของเจ้า Doritis pulcherrima เกือบทั้งนั้นแหละครับ ก็ตามที่ มิสเตอร์ชลเล่าให้ฟังเนี่ยครับว่า ประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็น อีกแห่งหนึ่งนะครับที่ เป็นถิ่นกำเนิดของเจ้า กล้วยไม้ม้าวิ่งตัวนี้นะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเขาก็มีวงวานว่านเครือ อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับก็ได้แก่พวก Doritis wichtii นะครับ ซึ่งต่อมานะครับก็ได้มีการจัดเอาไปไว้ในสกุลฟาแลนอปซิส ที่มิสเตอร์ชล พูดแบบนี้ บางครั้งเนี่ย ก็มีข้อพิสูจน์นะครับบ่งบอกได้ว่า เขาเป็นกล้วยไม้มาจากสปีชีส์เดียวกันนะครับ ก็คือ หากว่า เราสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเราเอากล้วยไม้ตระกูลม้าวิ่ง ไปผสมพันธุ์กับฟาแลนอปซิส เขาก็ติดถือฝักนะครับแล้วก็ เรียกว่าเป็นการพัฒนาที่สวยงามนะเดี๋ยวมิสเตอร์ชลก็จะมีภาพให้ดูนะครับระหว่างม้าวิ่งมาผสมกับฟาแลนทำให้ดอกเขาใหญ่ขึ้นแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับ ก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้ตระกูลม้าวิ่งนะในบ้านเรา จะเห็นได้ว่า Doritis pulcherrima เนี่ยนะ ได้เคยจัดจำแนกไว้ในตระกูลฟาแลนอปซิสก่อนเช่นกันนะครับ แต่ว่าพอวันเวลาผ่านไปนะครับนักพฤกษศาสตร์ก็ แบ่งแยกกันซะให้ชัดเจนไป นะ ปัจจุบันเนี่ยครับก็กล่าวได้เต็มปากเต็มคำว่า ม้าวิ่งนะครับหรือว่า Doritis pulcherrima ที่ค้นพบในเมืองไทยเนี่ย ก็เป็นชนิดเดียวในสกุล Doritis ที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับ และก็เป็นชนิดเดียวของกล้วยไม้ป่า ที่พบตามธรรมชาติ ในประเทศไทยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังได้เป็นกล้วยไม้ที่มีบทบาทในสังคมผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ นำมาผสมพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ ข้ามกันไปข้ามกันมาเยอะแยะมากมาย ซึ่งบางทีเนี่ย ถ้าไม่พูดหรือว่าเล่าให้ฟังกันลงไปลึกๆและชัดๆเนี่ย ก็คือม้าวิ่งและก็แดงอุบล ซึ่งความจริงชื่อกล้วยไม้ทั้งสองชื่อที่ผมพูดถึงเนี่ย ก็มีผู้สนใจกล้วยไม้ในประเทศไทยในปัจจุบันนะฮะ รู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่ก็เราก็ยังมีความรู้สึกว่าม้าวิ่งและก็แดงอุบลเนี่ยเป็นกล้วยไม้ที่แตกต่างกันและเป็นคนละชนิดกันนะซึ่งความรู้สึกที่ว่าเนี่ย ก็ ไปห้ามกันไม่ได้แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็น Doritis pulcherrima เหมือนกันนะครับถือว่า วงวานว่านเครือหรือว่าเผ่าคัน บางคนที่เรียกว่าวาไรตี้หรือว่า พันธุ์นะสายพันธุ์หรือว่าบางคนก็เรียกให้ลึกลงไปอีกว่า เป็นชนิดสปีชีส์เดียวกัน ซึ่งมิสเตอร์ชลก็เคยทำคลิป เกี่ยวกับ กล้วยไม้สกุล Doritis มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยฮะ ก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของ เล่าให้ฟังว่า กล้วยไม้ตระกูลม้าวิ่งเนี่ย ที่เราเข้าใจว่าม้าวิ่งม้าวิ่งเนี่ยมัน เป็นอย่างไรมีลักษณะดอกอย่างไรนะครับ แล้วก็ ลักษณะทางกายภาพทั่วๆไปเป็นอย่างไร สำหรับคลิปนี้มิสเตอร์ชล มาเห็นความสวยความงามของ กล้วยไม้ตระกูลม้าวิ่ง พวกนี้นะครับก็อดนะที่จะ นำภาพสวยๆงามๆเหล่านี้มาให้แฟนๆ แบ่งกันชมไม่ได้ อันนี้ก็เป็น สายเลือด ม้าวิ่ง นะครับเป็นลูกผสมระหว่างม้าวิ่งกับฟาแลนนอฟซิสนะครับ จะเห็นว่ากล้วยไม้พวกนี้ครับ เวลาเขาออกดอกเนี่ยฤดูการออกดอกก็เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎานะ ออกดอกกัน มากที่สุดก็เป็นช่วงกลางๆกรกฎาเนี่ยครับกำลังเบ่งบานเลย ข้อดีของกล้วยไม้พวกนี้ก็คือว่าเวลาที่เขาออกดอกเราปลูกไว้เยอะๆเป็นดงแบบนี้นะ แหมมันสุดยอดของความสวยงามนี่ครับ นี่ก็เป็นอีกตัวนะเป็นสายเลือดลูกผสมเหมือนกันนะครับก็นำมาพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับ จน สวยงามอันนี้ก็เรียกแยกย่อยออกมาอีกทีหนึ่งตั้งชื่อออกมาเป็นม้าบินนะ ซึ่งม้าวิ่งกับม้าบินนะครับ ก็มีคนที่รู้นะครับเขาก็บอกว่าที่มันแตกต่างกันเพราะว่ากลีบมันลู่ไปข้างหลังอ้าวไม่ว่ากัน ม้าบินก็ม้าบิน อันนี้ก็จะเป็นสายเลือดลูกผสมระหว่าง ม้าวิ่งกับฟาแลนอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้สวยงามมากๆนะ กว่าที่จะได้กล้วยไม้ที่สวยและสมบูรณ์ช่อ perfect แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันครับใช้เวลาพัฒนาสายพันธุ์มายาวนานโดยเฉพาะต้นนี้ที่เห็นเนี่ยดอกนี้ใหญ่มากถ้าดูไม่เห็นต้นเนี่ยบางท่านคิดว่าเป็นฟาแลนไปเลยนะฮะแต่ว่า ถ้าคนที่อยู่ในวงการกล้วยไม้มองออกครับเพราะว่าลักษณะของ ก้านช่อดอกนี่เขาเป็นเอกลักษณ์ก็คือ เขาจะค่อยๆบานไปเรื่อยๆไอ้ดอกล่างเหี่ยวดอกใหม่มานะตัวนี้ก็จะเป็นม้าบินอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นสายเลือดป่าซะเยอะนะครับตัวนี้ก็เป็น ไม้ป่าเลยจากธรรมชาตินะครับ ลกลากเนี่ยทราบข่าวมาว่าตชด.นะครับให้มากับคุณลุงบัญชานะครับคุณลุงบัญชาก็มาปลูกเลี้ยงขยายพันธุ์ รู้สึกว่าแถวแถวชุมพรเนี่ยแหละครับ ก็ถือว่า คุยกันขำๆนะครับเพราะว่าเซียนกล้วยไม้แต่ละคนก็มองกล้วยไม้แตกต่างไม่เหมือนกันนะฮะเซียนกล้วยไม้ก็บอกเอ้ยมันผสมพันธุ์แล้วนะก็ว่ากันไปครับแต่ว่าเราก็ฟังจาก คุณลุงบัญชานะครับที่เป็นเจ้าของไม้เนี่ยแกก็บอกว่ารับมากับมือ ของตชด.เลยเขาบอกไปเก็บมาจากในป่า ก็ไม่รู้ว่าตชด.เอาไปปลูกไว้ในป่าหรือเปล่านะ <laughs> นี่ก็ว่ากันไปขำๆอ้าวเป็นกล้วยไม้ป่านะครับสายพันธุ์แท้ๆเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ Doritis pulcherrima เนี่ยครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่บางครั้งเนี่ย มันมีความหลากหลายทางพันธุกรรมเยอะนะครับไปอยู่แถวๆ อุบลเขาก็เรียกแดงอุบลก็มีนะครับวันนี้มิสเตอร์ชลก็รวบรวมสายพันธุ์สวยๆงามๆมาให้ชมกันตัวนี้ก็เป็นลูกผสมม้าวิ่งเผือกนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นม้าบินนะฮะสเปซสีสวยเหลือเกินสีส้มตัวนี้ก็เป็นม้าบินสีสเปซออกสีชมพูนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวม้าบินสีส้มเมื่อสักครู่นี่แหละครับสวยๆเลย นี่เป็นม้าบินสีชมพูนะฮะ ก็ สวยงามมากๆครับ ก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ออกไปหลากหลายจริงๆอันนี้เป็นลูกผสมระหว่างม้าวิ่งกับฟาแลนออฟซิดดอกใหญ่มากครับเบอร์นี้สวยๆเลยนะครับ กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยนะอันนี้เป็นม้าวิ่งบลูครับซึ่งก็หายากอยู่พอสมควรนะอันนี้ก็เป็นลูกผสมของม้าวิ่งผสมฟาแลนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นม้าวิ่งเผือกครับ สายพันธุ์แท้ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง มาชมความสวยความงามกันสบายๆแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับแฟนๆชอบอกชอบใจครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ